สวัสดีครับ วันนี้ครับกลับมาพบกับ EP ที่ 14 นะครับกับเกม Sorare ครับ สำหรับวันนี้ครับผมจะมาทดลองครับถอนเหรียญ นะครับ Ethereum นะฮะจากเว็บ Sorare นะครับ ไปที่กระเป๋าของ Binance นะครับ วิธีการก็ไม่ยากนะครับผมเพียงแค่เรานะครับ เข้าไปที่ เว็บของ Binance นะครับ เราเข้าไปที่เว็บ Binance นะฮะหลังจากนั้นนะครับให้เราไปที่ Wallet นะครับ แล้วก็ไปที่ Fiat and Spot นะครับ หลังจากนั้นครับให้เรากดคำว่า Deposit นะครับ Deposit นะฮะ แล้วก็ให้เราเลือกเหรียญนะครับเป็น Ethereum นะครับ Network เป็น Ethereum นะครับ ERC 20 นะครับ แล้วจะโชว์กระเป๋าแบบนี้นะครับ ให้เรา คลิก Copy นะครับ หลังจากนั้นครับให้เรากลับมาที่เว็บ Sorare นะครับ ตรงกระเป๋าของเราด้านบนนะครับ นี่ครับ มี Ethereum อยู่ เรากดเข้าไปแล้วไปที่คำว่า withdraw to นะครับ แล้วก็กดวางกระเป๋าที่เรา copy มาจาก Binance เมื่อกี้นะครับ ให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็กดถอนเลยนะฮะ ใส่จำนวนเข้าไปครับ ผมถอนหมดเลยนะครับ นี่ครับเขาให้ใส่ password ครับ เราก็ใส่เข้าไปนะครับ กด submit ครับ เรียบร้อยครับ เขาก็บอกให้เรานะครับไป confirm นะครับ การถอนทางนี้นะครับที่อีเมลนะครับผม เราก็เข้าไปเช็คอีเมลเลยนะครับ ว่าเรานั้น ให้เราเข้าไปเช็คที่อีเมลนะฮะ ก็อีเมลนะครับมาตอน 5:46 นะครับผม ก็กดเข้าไปครับ แล้ว confirm ได้เลยนะฮะ <coughs> นี่ครับ confirm นะครับ withdraw confirm นะครับ you can follow progress on your Sorare account นะครับ ก็ confirm เรียบร้อยนะครับ ให้เราเนี่ยนะครับตรวจสอบ กระบวนการนะครับบน Sorare account ของเรานะครับเราก็ไปดูได้นะครับ นี่ครับที่transaction นะฮะ นี่ครับขึ้น pending อยู่นะครับจะเห็นว่าเวลานะครับก็ 5:46 นะครับ ซึ่งตรงกับ ที่ส่งเข้ามาในอีเมลนะครับดูนะครับ อ่ะโอเค นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ส่วนระยะเวลานะครับ เดี๋ยว เรามาดูกันครับว่า เงินเนี่ยนะครับจะเข้าไปที่กระเป๋า Binance เนี่ยนะครับ วันไหนนะครับ หรือว่าใช้เวลานานแค่ไหนนะครับผม ครับผมหลังจากที่เรากดถอน เงินนะฮะเรียบร้อยนะครับ เรา confirm อีเมลเรียบร้อยนะครับ เราก็มาตรวจสอบที่ transaction ของเรานะครับ ครับนี่ครับ ออกไปเรียบร้อยนะครับมันขึ้นว่าลบ 0.029 ETH นะครับก็คือ Ethereum นะฮะออกไปเมื่อวันที่นะครับ26นะครับ เดือน 11 2021 ตอน 6:48 นาทีนะครับผม นี่นะครับ อันนี้ครับอีเมล confirm นะครับผม นะตอน 5:46 นะครับครับนั่นก็แสดงว่านะครับ มันใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงเท่านั้นนะครับก็คือเราอีเมลเรากด confirm อีเมลตอน 5:46 นะครับ แล้วก็เงินออกไปเนี่ยตอน 6:48 นะครับนั่นก็แสดงว่าเราใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะครับผม ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับในการส่งเงินเข้าไปที่กระเป๋าของ Binance นะครับเดี๋ยวเราลองไปเช็คที่ กระเป๋าของ Binance กันดูนะครับ แล้วเราก็มาตรวจสอบ transaction นะครับในกระเป๋าของเรานะครับว่ามันมีใน Binance ของเรานะครับในกระเป๋า Binance นะครับว่า มี Ethereum เนี่ยนะครับเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยครับก่อนหน้านี้ผมไม่มี Ethereum นะครับเข้ามาเรียบร้อยแล้วที่เรากดถอนเข้ามานะครับซึ่งราคามันก็อาจจะ เหวี่ยงไปตามราคาของตลาดนะครับผม ครับเนี่ยครับถ้าเราดูตามเวลานะครับเรากด เงินเข้ามาตอน 6:46 นะครับผมแต่เรากด confirm อีเมลเนี่ยนะครับตอน 5:46 นะครับนั่นก็แสดงว่าใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงนะครับ เนี่ยครับก็ของผมก็คือเข้ามาตอน 6:46 นะครับวันเดียวกันนะครับตรวจสอบเนี่ยครับเรียบร้อยครับ complete ก็มี Ethereum ในกระเป๋าเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นนะครับอันนี้ก็เป็น วิธีการนะครับถอนเงินจาก Sorare นะครับก็ยืนยันได้นะครับว่า ไม่มี ได้เงินชัวร์นะครับผมแต่อาจจะช้านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ